กับสวัสดีกับสวีดัตทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะจ๊ะทุกคน ไป ดูให้ปูเฮ้ยจะมืดโอ้โหถึงเว้ย ให้ปู เอออัพ ปิช โอเค สวย โอเคเราต้องก็ อุ้ยอ๋อปิ้ว โอเค ไป โอ้ยเราเห็นหมาแล้วนะ แต่เราทำอะไรไม่ได้ ฟึบ คุณปู่ผม น่าจะเต็มแล้ว คุณปู่สู้เขา โอเคขึ้นได้ละ ว้ายปูโดด1 2 3โดดปู สวยนะสวยนะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยปูผมอะ เขาทำได้นะปูผมทำได้นะ เขาไม่ใช่เล่นๆเอียกเบรกก่อนปูโอเคสวย ปูโดดได้ป่ะไหวป่ะโอ้ร่างกายเขาแข็งแรง ลงมาปูลงมา โอ้ปูโดดสุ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 ดยอดปูผม นี่ไงปูผม ขึ้นมาปู โอ้ย โอ้โห EP นี้อาจจะดูแบบเหนื่อยๆหน่อยนะ ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกัน รู้เหมือนกันนะ ลองไหลลงดูก่อน โอเค ไหลลงไปแล้ว ก็อ๋อเข้าใจละผมเข้าใจละ ผมเข้าใจละมันให้ผมทำอะไร จอนเข้าใจแล้วจอนเก็ตหมดแล้ว มา โอเคจะได้เดินข้ามผ่านได้ไงนี่ไงปู่ เขาเรียนแบบพวกนักกระโดดสูงอะปั๊บนี่เป็นไงปู่ผม หลอกล่อเก่งหลอกล่อเก่งเป็นไงหลอกล่อเก่ง มาดิ มาดิมาดินี่อ่ะเป็นไงอ่ะผมบอกแล้วปู่ผมว่าในการหลอกล่อเขาคือที่หนึ่ง เขาคือที่หนึ่งในวงการนี่ฉีดงูไปก่อนนะ สวย เอ๊ะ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 ไอ้หนุ่ม จะไปได้ไหมเนี่ย ไม่ติดไม่น่าจะติดอะไรนะทุกคน <laughs> ยกบ้านทั้งหลังไปเลย <laughs> โคตรเก่งอ่ะเด็กตัวนิดเดียวนะทุกคน เอาตามมา ผมก็ไม่รู้แล้วปู่ผมทำอะไรเฮ้ย แต่ปู่ผมหวดได้ก็หวดก่อนละหวดได้หวดก่อน ปู่หวดได้ก็หวดก่อนนั่นแหละ นั่นแหละเอาให้มันดิ้น โอ้โหปู่แม่งโคตรเทพ ปู่ผมแม่งโคตรเก่งเลยไม่ถึงนะ เฮ้ย เฮ้ยยังไงอะ เฮ้ยได้นะตัวเธอ รอดไปแล้วโอ้โห มาดิ ดันดิ โอเคสวย ต้องค่อยๆไป เฮ้ยเฮ้ย โอเคสวย โอ้แล้วไปไหนเนี่ย หยุดพักสักพักนึงก่อนก็ได้นะ เจ้าเด็กน้อย นั่นหนทางข้างหน้า เราก็ใกล้จะถึงแล้ว โอ้โหกว่าจะถึง ยากลำบากซะเหลือเกิน ด่านที่16นะครับผม น่าจะมี11ด่านนะ ขอให้มันมีแค่20ด่านเถอะขอร้อง เควิน เอา ไปอ้าวเชือกหลุดปู่ไม่เหาะเลยน่ะ ปู่ลอยได้ ปู่ผมลอยไปแล้ว โอ้ย ผมขอโทษคุณปู่ ผมตามเควินไป เราต้องไปทางนี้นะคุณปู่ โอ้ย แล้วจะตามเควินไปทำไม ลาโซ่ช่วยหน่อย งูมันอยู่ตรงนี้งูมันเลยเข้ารูเห็นไหมลาโซ่ ทางนี้นั่นแหละสวย ดีมากลาโซ่ ดีมากลาโซ่ คุณปู่ขอร้องเอ้ยโดดไม่ได้ โอ้ได้ปะ ได้อยู่ เอามา ไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ย ผมต้องรอปู่ผมนะ ตีกอล์ฟปู หวดไม่โดนเลย เออ ปาก โอเค ว้าว เราสู้ เราใกล้จะถึงทางเชื่อมต่อ เราจะได้ไปหาด้วยกันได้แล้วนะ ครับคุณปู่ ทำเชื่อมต่ออยู่ด้านหน้า แล้วก็มีหมาอยู่หนึ่งตัว เดินมาแล้ว หรือเปล่า ด่านที่17แล้วจ้า เอ้า มันมีคนขโมย มันมีคนขโมยอันนี้ มันมีคนขโมยบ้าน มันเกิดอะไรขึ้น ต้องตามไปเก็บบ้านอีกแล้วผมโอ้ยธุรกิจเยอะมากเลยเนี่ย เอาผักชีไปก่อนป้างล่วง ผมว่าเด็กมันจะว่องไวกว่าไง โอ้ยมันไปไกลแล้วปู หมาไปไกลแล้ว ปุ๊บ ด้านหน้าเราปูหมาอยู่ด้านหน้าเรา ปุ๊บเราต้องใช้ความพยายามหน่อย ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะ อึ๊บปูตามหนูมา อึ๊บ โอ้ยมันพาไปไหนเนี่ยปุ๊บเราโซ่ไปก่อน เราโซ่ไปก่อนเดี๋ยวปูตาม เฮ้ยจะล้มโอ้โหรอดไป โอเคทางนี้เหรอ โอเค เราโซ่เร็ว สวย ตามปูมาเร็วโอ้โห slow motion มาก เฮ้ยมีดินถล่ม จะไปได้ไหมนะปู ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวรู้ โอ้ผมต้องค่อยๆไป โอ้โหโอ้โห โหเกมสำหรับคนแก่ไปเนี่ย <laughs> ผมว่ามันน่าจะใช้เอ้ยเบรกไม่โดนทับดิ <laughs> มันไม่โดนทับ คุณปู่ ต้องตามไม่ทัน โอ้โหมันจะตามทันได้ไงดู ผมมันหมาหรืออะไรวะน่ะ โอ้หมาสิโหเด็กมันไปลิฟต์แล้วเห็นปะ <laughs> เด็กมันไปไกลแล้วปู่ นี่จะตามหมาทันแล้ว เฮ้ยสะพานล่ม
Oh no! We'll never be able to make it over there.
สิบหายแล้วคุณปู่
Your house, Mr. Fredricksen.
สะพานล่ม โอ้โห ผมต้องพายเรืออีกแล้วเหรอ สวยแล้วแหละ โคตรเกลียดเลยพายเรือ
We're so lucky, Mr. Fredricksen. Every time we need to build a raft, we find tree trunks.
คุณปู่ครับผมต้องพายเรือ พายเรืออีกแล้วเหรอ โอเค พายเรือก็พายเรือ